จะได้ครับ ครึ่งกะตาแล้วครับน้องเอ้ย มันแล้วครับ มื้อนี้ แต่ว่าเห็ดค่อนข้างที่สกปรกนะครับ เพราะคือฝนครับพี่น้อง เห็ดบ่งามปานใดเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาไต่เห็ดครับพี่น้อง ก็บ่ไต่แล้วครับ เพิ่งเกือบ 6 โมงนะครับ มันก็เลยบ่ทันแจ้งดีนะครับเนาะ ก็มาลุ้นกันนะครับ ดอกไหนพาสนุกสิพาไปลุ้นกันครับ ว่าสิมีเห็ดหยังนะครับ นี่ครับ มาหาดงเห็ดเผิ้งขาวครับ ก็พ้อแล้วครับ ดอกหนึ่ง นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ได้ดอกหนึ่งแล้วครับพี่น้อง มันเห็ดหยังล่ะครับพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็ดข้าวแป้งจ้า นี่ครับ ดอกสองครับ ฝนตกลิ่นๆ นะครับเมื่อคืน สิเปียกแน่ครับ แฉะ ให้ลองออกมาหาแต่เช้าเบิ่งครับ เผื่อมันหมานครับ นี่ครับ สองดอกเห็นไหมครับ นี่ครับ เผิ้งขาวครับพี่น้อง เผิ้งขาว นี่ครับ ดอกงามๆ ครับ นี่ครับ มีอีกดอกหนึ่งพี่น้อง จูมครับ จูม นี่ครับ นะครับ ไม่ได้ใส่มีดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งครับ ดูครับ สามดอกเรียงกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เก็บม้วนครับ นี่ครับ เผิ้งขาวครับพี่น้อง เผิ้งขาว เห็นไหมครับนี่ อุ้ย ครับ สามดอกเรียงกันครับ พุ้นดอกบางใหญ่พี่น้องเอ้ย เข้าไปเอาได้บ่ครับพี่น้อง เห็ดปวกนี่นี่ครับ แม่นบ่ครับนี่ เห็ดหยังบ่ครับ บ่เอาครับ บ่รู้จักครับ โทษเด้อครับพี่น้อง มันได้ดุดเขาเอาเลิกแฮงครับ นี่ครับ ดอกงามๆ สองดอกเป็นจั่งใดครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ มาเนินเนาะครับ มาไต่นี่เป็นแต่มาไต่นำเขาอยู่ตลอดครับ มาไต่แล้วแหละเห็ดแน่อยู่ครับ พี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ดุดเขาต่ำแฮงครับ ก็ต้องคานออกเขามาเอาครับ นี่ครับ พ้อเห็ดอิหยังอีกเลยครับ โอ้ย เห็ดสีฟ้าๆ นี่ครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ จะได้ครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเห็ดนี่ครับ งามงามครับ เกือบคือเห็ดปวกเนาะครับเนาะ เบิ่งสี สีม่วง สีฟ้านะครับ แต่แค่นี้ยังครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งครับนี่ครับ เห็ดข้าวแป้งครับ ดอกยังแข็ง ถืกฝนเมื่อคืนครับนี่ครับ เบิ่ง ขาวจนพูนนี่ครับ ถืกฝนเมื่อคืนนี่ครับ เบิ่ง โอ้ย เป็นจั่งใดเนาะบัดนี้ เห็ดเปียกเบิดครับ ครับพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ครับ เริ่มแจ้ง เริ่มเห็นเห็ดหน้าแหล่แล้วครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ครับ เห็ดหน้าแหล่จ้า เห็ดผมเปียกเบิด ฝนตกก็ดีอยู่ครับ แต่ว่าหาเห็ดแล้วค่อนข้างที่สกปรกจักหน่อยครับ เห็ดบ่สะอาดครับ โอ้โห เห็ดเผิ้งเขา เห็ดเผิ้งเขาอยากเกิดแฮงครับ เฒ่าแล้วมั้งครับ เห็นแต่ขาครับ นี่ครับ ขามันเอาได้อยู่ครับ นี่ตัวนี้เอาได้ครับพี่น้อง นี่เห็ดเผิ้งโกยนี่ครับ มาเห็ดเผิ้งเขาตัวนี้ นั่นเห็ดหยังนะครับ เห็ดถ่านครับ บ่ครับ เห็ดถ่านครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้อง เห็ดดอกบักใหญ่เลยครับนี่ เห็ดขี้ตะลุยครับ เด้อคนเอ้ย เห็ดดอกใหญ่นี่ครับ เห็ดขี้ตะลุยครับ ดอกใหญ่ๆ นี่ครับ ก้นกระตานะครับ ดอกบักใหญ่เลยครับพี่น้อง เห็ดถ่านเห็นบ่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็ดถ่านนะครับพี่น้อง หน้าแหล่ครับ โอ้ย พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เห็ดหน้าแหล่ครับ เต็มเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เบิ่งครับ นี่ครับ พู้นครับ ดอกหนึ่งครับ พู้นเรียงกันสับลาวอยู่พู้นครับ เห็นบ่ครับ พู้นครับ เอ้ย สี่ห้าดอกครับ เก็บสนุกนะครับ นี่จูมครับ จูมครับ เบิ่งจูมครับพี่น้อง เบิ่งจูมครับนี่ เห็นบ่ครับ นี่จูมครับ เฮ้ย สุดยอดครับ นี่ครับ จูมครับ จูม พู้นนี่จูมหนึ่งครับ ใช่ละ หายจ่อย เห็นอยู่หนึ่งครับ เคลียร์ไปเคลียร์มาฟงไปทางอื่นแล้วครับพี่น้องเอ้ย จูมก็ได้ครับ ครับ เก็บเนาะครับเนาะ เอ้ย อุ้ย ไม้แทงตา ขอโทษครับ ครับ นี่พี่น้อง คนซ่อนมาครับ เก็บของไว้ก่อนนะครับเนาะ มันเก็บยากครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ นี่ครับ เปียกครับ ฝนตกแล้วเปียกเลยครับ นี่ครับ ครับ สามสี่ดอกครับพี่น้องเอ้ย เท่าหอนซ้อนนะครับเนาะ ครับ เบิ่งครับ มันยังมืด มันเลยค่อนข้างสิบ่คมเนาะครับเนาะพี่น้อง แสงสว่างบ่ทันได้ครับ โอ้ยพี่น้อง 10 กว่าดอกหมดแล้วครับ พุ้นเต็มอยู่ครับ โอ้ อ่อนซ้อนนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เก็บของไว้ก่อนครับ มันยังใส่ตาครับ ไปเบิ่งฝั่งพี้ก่อนครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ พี่น้อง นี่ครับ สองดอกครับ กลุ่มนี้ครับ ครับ เบิ่งครับพี่น้อง อันนี้ขี่กันอยู่ครับ เบิ่งเผินๆ บ่คือเห็ดนะครับ นี่ครับ คือหยังเนาะครับนี่ สามดอกครับพี่น้อง อันนี้ตาอ่อนซ้อนครับ นี่ครับ สามดอกตัวนี้ครับ นี่ดอกหนึ่งครับ เบิ่งครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ยตาย เห็ดผมไหม คือเปียก นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง หม่องนี้เกือบ 10 ดอกแล้วครับ จะได้เลยครับ มันไปตากแดดดูครับ มันเละ มันสิเละนะครับ นี่มันเปียกน้ำนี่ครับ ครับ เบิ่งครับ ไปปาดขาอยู่บ้านเนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งครับ ใส่กระตาแล้วครับ เบิ่งนี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่กระตากันครับ นับอยู่ครับ นี่ครับ 15 ดอกครับ 15 ดอก 16 ดอกแล้วครับ 17 ดอกครับ 18 โอ้ยครับ 18 ดอกครับพี่น้อง 18 ดอกเด้อครับ กลุ่มนี้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ ของนี่แหละ ข้างติดกันนี่แหละครับ 19 ดอกครับพี่น้อง 19 ดอกแล้วครับ ครับ พอ 20 ดอกพอดีครับ จุ่มครับ โอ้ย นี่ครับพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ครับ จุ่มงามๆ ครับ 20 21 ครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ครับ นี่ครับ กี่ไข่แน่ครับพี่น้อง หมานครับ นี่ครับ จะได้ครับ กล้องผมนี่ก็ โอ้ยตายครับ ครับ บ่โฟกัสหยังเลยครับ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อครับเด้อ กล้องบ่ดีเฮ็ดจั่งใดมันก็ถ่ายยากอยู่ครับพี่น้อง ครับ 21 ดอกเป็นจั่งใดครับ นี่ครับ 21 ดอกครับ สุดยอดเลยครับ มันมีอีกอยู่บ่ครับเนี่ย บ่ได้หาเบิ่งดีครับ เดี๋ยวไปเพิ่งเบิ่ง อันนั้นเบิ่งใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับ พ้ออีกแล้วครับ บ่ทันหมดครับ นี่ยังมาฝั่งนี้ ติดกันนี่ครับ พ้ออีกครับ สอง สองแล้วครับ นี่ครับ ดอกบักใหญ่ครับ เห็นบ่ครับนี่ นี่ครับ ดอกบักใหญ่เลยครับ ผมซ่อนมาพี่น้อง นี่ครับ หันมาทางหลังก็พ้ออีกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ข้างหลังก็พ้ออีกครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกนี้งามอยู่ครับ แข็งครับ 25 24 25 แล้วครับ 25 ดอกแล้วครับพี่น้อง 26 27 ครับ หน้าแหล่ล้วนๆ ครับพี่น้องเอ้ย มันมีเห็ดอื่นมาปนเลยครับนี่ครับ เบิ่งครับ พ้ออีกจักสองสามกลุ่มนี้ครับ เต็มกะต่าปอลอแท้ๆ ครับ ยังบ่ทันหมดพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังอีกดอกนี้ครับ ดอกนี้ค่อนข้างจะแข็งนะครับ นี่เห็ดหยังนะครับ เห็ดถ่าน โอ้ เห็ดนาแหล่ เห็ดนาแหล่ครับ มันอยู่ใต้ใบไม้ มันเลยบ่แหล่ครับ ออกขาวๆ ครับคุณ โอ้ย บ่ทันหมดพี่น้องเอ้ย พ้ออยู่ครับนี่ครับ ดูดเอาครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ครับ นาแหล่ครับ นาแหล่ โอ้ เน่าแล้วครับ เอาครับ ปกไว้นะครับเนาะ มันเกิดอีกปีหน้าครับ มาเก็บเห็ดถ่านต่อแล้วครับบัดนี้ หาเห็ดนาแหล่จนวินแล้วครับ หนึ่งหมดแล้วล่ะครับ นี่เห็ดถ่าน ถ่านค่อนข้างที่แฉะสักหน่อยนะครับ เห็ดถ่านครับ ครับ อุ้ย มดกะกัดครับ ถ่ายกับประชาชนครับ ขอโทษขออภัยหลายๆ ด้วยครับเด้อ ครับ หรือ นี่ครับ ครับ เป็นยังไงครับ หาเห็ดละโงกครับพี่น้อง นี่ครับ หรือจั่งใดครับ คือบ่ครับ นี่แกงหนึ่งนะครับพี่น้อง จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปช่องนายพระสงฆ์ด้วยครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายครับผม